หลวงปู่กลับวัดเลยใช่ไหมครับเนี่ย
กลับเลยจ้ะ
วัดหลวงปู่อยู่ตรงไหนอะ
อยู่เขตอำเภอเมืองสุดท้ายอำเภอเมืองเลย
อำเภอเมือง
อยู่ทางมาอำเภอพระยืนมามันจา
ครับ ชื่อวัดอะไรครับหลวงพ่อ
วัดป่าบ้านว่าหรือวัดป่าประชาสามัคคีสันติธรรม
อ๋อ
ถ้าถามไปแถวนั้นถามว่าวัดหลวงปู่เบิ้มอยู่ที่ไหน
ครับ
เขาจะรู้หมดเลยคือรู้หมดเลย
รู้เลย ครับ
จ้ะ
หลวงปู่ เรียนวิชามาด้านไหนอะครับ
ทุกด้าน
ด้าน
สักก็สักก็สัก
ได้ด้วย อ่าฮะ
สักก็สักดูดวงก็ดู
ครับ อ่าฮะ
ทำได้หมด
โอ้ แล้วหลวงปู่เรียน วิชามาจากสายไหนอะครับ
โอ้ทุกไปทุกที่เลย
ทั้งเหนือใต้อีสาน
เหนือใต้ไปหมดเลย
ขมงเขมรไปหมด
ไปหมด
อ๋อลาวก็ไป
เราไป4 ปีอยู่
อ๋อ
นครจำปาสัก
อืม
ก็กลับมา ตอนนั้นยังเป็น ฤาษี
ครับ
ไปที่นครจำปาสักไปเรียนธรรมบรรลุ
ครับ
เรียนวิชาธรรมบรรลุมาก็ พอดี แม่ส่งข่าวไปบอกว่าให้กลับมาตรวจเลือกทหาร
อ๋อตอน
ตอนนั้นนะ ก็เลยตั้งจิต
ครับ
โยม
กับหลวงปู่
อุบล
ผู้เป็นอาจารย์ตัวเองอะ
พาทีมงานเราไปนู่นป่ะ
ว่าถ้า
ไปนั่งรอเรื่องครับบางทีเราลืมไปแล้วจะได้กลับบ้านเนาะ
ข้าพเจ้าเนี่ยหลวงปู่ ถ้าข้าพเจ้าไม่ติดทหารได้ใบดำ จะขอบวช ไปจับ
บ้านแพ้วสมุทรสาครนะจ๊ะไม่ใช่ใกล้นะจ๊ะเนี่ย
เอา เขาบอก เอาข้างนี้ จับลงไปแต่ไม่ได้จับ
ลูกศิษย์พ่อเจ้าไม่ใช่ใกล้เด้ปิ่มประภาเอ้ย
มันกระดอนขึ้นมาใส่มือเราเนี่ย
ตอนจับหลวงปู่
ไม่ได้จับ
ท่องคาถาไหม
ไม่ได้ท่อง
ไม่ท่องเลย
เอามือล้วงลงไปในนั้น
มันดีดขึ้นมาเลยตามคำอธิษฐานั
ม นขึ้นมากลางมือเนี่ย
อ่าฮะ
ปกติเราต้องจับเอาใส่มือสัสดีใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ปู่ได้แบมือให้สัสดีอย่างเงี้ย พอเปิดออกมาดำ ก็คือบวชทันทีเลย
อ๋อ ก็คือตั้งเริ่มบวชตั้งแต่ตอนนั้นเลย
บวชตอนนั้นมาเท่าถึงปัจจุบันนี้
บวชตอนนั้นก็น่าจะ21ใช่ไหม
21จ้ะ
ครับตอนนี้หลวงปู่อายุเท่าไหร่อะครับ
อายุ52
อ๋อ
ได้31 พรรษา
ครับ